ชมรมแม่บ้านมหาดไทยสมุทรปราการ ร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองสมุทรปราการ จัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ที่บริเวณพื้นที่ด้านหลังห้องทดสอบสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวอรวรรณ ชินศรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายศิวรัตน์อ่อนเหลา โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายชนินทร์ กาญจนสุชา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการ และคณะชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทั้งนี้คณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ได้ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวอาทิเช่นต้นกระเพรามะเขือพริกโหระพา และรณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะ และจัดทำถังขยะเปียก เพื่อการคัดแยกขยะแห้งขยะเปียกให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ต่อไป ชมรมแม่บ้านมหาดไทยร่วมกับสำนักงานโยธาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ พร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง เพื่อเป็นการลดรายจ่ายและสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนของตนเอง
สักครู่นะคะ ไปอย่าเพิ่งกล้องลงมาเนี่ย ขอบคุณพี่นิวพี่กิ๊กนะคะ ยินดีค่ะ
ก็มีเศษอาหารอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ เอาหัวหน้า น้องจะเอาเก็บภาพ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน